สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาพบกันในเรื่องสมบัติอื่นๆของเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งจะเป็นสมบัติที่สำคัญที่เอาไว้ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเลขยกกำลังนั่นเองค่ะ ในการแก้โจทย์ปัญหาเลขยกกำลังนะคะ เราจะใช้สมบัติอื่นนอกเหนือจากสมบัติที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เรื่องของการดึงตัวร่วมนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ 3 ในวงเล็บ 2 ยกกำลัง 3n บวก 2 ยกกำลัง 3n นะคะ สังเกตว่า 2 พจน์นี้จะมีตัวเลขที่เหมือนกันนั่นก็คือ 2 ยกกำลัง 3n นั่นเองค่ะ 2 ยกกำลัง 3n ก็เลยกลายเป็นตัวร่วมที่เราจะใช้การดึงตัวร่วมออกมานะคะ จากก้อนแรก 3 ในวงเล็บ 2 ยกกำลัง 3n ดึงออกมาจะเหลือเป็นเลข 3 ค่ะ ก้อนที่ 2 นะคะ 2 ยกกำลัง 3n ดึงออกมาไม่ได้เหลือเลข 0 นะคะ เพราะแท้ที่จริงแล้วพจน์หลังเนี่ยหรือ 2 ยกกำลัง 3n เนี่ยมันทำการคูณ 1 อยู่เพียงแต่เราไม่ได้เขียนขึ้นมานะคะ ฉะนั้นก้อนหลังเมื่อเราดึง 2 ยกกำลัง 3n ออกก็จะเหลือ 1 นั่นเองค่ะ จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 3n ในวงเล็บ 3 บวก 1 นะคะ 3 บวก 1 มีค่าเป็น 4 นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 2 ยกกำลัง 3n ในวงเล็บ 4 นั่นเองค่ะ เราจะมาดูวิธีการใช้สมบัติอื่นๆของเลขยกกำลังกันนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้สมบัติของการดึงตัวร่วมนะคะ ตัวอย่างเช่น 5 ในวงเล็บ 2 ยกกำลัง 3n ลบ 4 ในวงเล็บ 2 ยกกำลัง 3n สังเกตว่า 2 พจน์นี้จะมีตัวร่วมที่เหมือนกันนั่นก็คือ 2 ยกกำลัง 3n นะคะ ฉะนั้นเราจะดึงตัวร่วมเนี้ยออกมาจากทั้ง2พจน์ พจน์แรกนะคะจะเหลือเลข 5 ส่วนพจน์ที่ 2 จะเหลือเลขลบ4นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้เป็น 2 ยกกำลัง 3n ในวงเล็บ 5 ลบ 4 ซึ่ง5ลบ4มีค่าเป็น 1 นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 2 ยกกำลัง 3n คูณ 1 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ 2 กำลัง 5n ลบ 2 กำลัง 3n นะคะ ถ้าเราสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ยเนาะ เราจะรู้สึกว่า 5n เนี่ยมันสามารถแตกออกมาได้เป็น 3n บวก 2n ก็ได้ ทำไมถึงต้องแตกมาเป็น 3n เพราะเราสังเกตว่าพจน์ที่ 2 หรือพจน์ตัวหลังเนี่ยยกกำลัง 3n อยู่ ฉะนั้นเราก็เลยสามารถแตก 5n ให้เป็น 3n บวก 2n ได้ จึงได้ว่าเท่ากับ 2 กำลัง 3n บวก 2n ลบ 2 กำลัง 3n นะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ามีตัวร่วมที่เหมือนกันแล้วนั่นก็คือ 2 กำลัง 3n นั่นเอง เราจึงดึงตัวร่วมออกมานะคะ จากพจน์แรก จะเหลือ 2 กำลัง 2n นะคะ ส่วนพจน์หลังนะคะ ก็จะเหลือเป็น 1 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 2 กำลัง 3n ในวงเล็บ 2 กำลัง 2n ลบ 1 ค่ะ ดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ 2 กำลัง 3n บวก 2 ลบ 2 กำลัง 3n นะคะ สังเกตว่าพจน์แรกเนี่ยจะมีตัวร่วมที่เราพอจะมองออกนั่นก็คือ 2 กำลัง 3n นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันดันติดบวก 2 มาพ่วงท้ายนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยใช้สมบัติของเลขกำลังที่เรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือเลขฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ จะย้อนกลับได้เป็น a กำลัง m บวก n เท่ากับ a กำลัง m คูณ a กำลัง n ฉะนั้น 2 กำลัง 3n บวก 2 ก็จะแยกออกมาได้เป็น 2 กำลัง 3n คูณ 2 กำลัง 2 นั่นเองค่ะ แล้วลบด้วย 2 กำลัง 3n ซึ่งเป็นพจน์ที่ 2 นะคะ จากนั้นเราก็จะสังเกตว่ามีตัวร่วมที่เรามองเห็นได้แล้วนั่นก็คือ 2 กำลัง 3n เราจะทำการดึงตัวร่วมนะคะออกมาได้เป็น 2 กำลัง 3n ในวงเล็บพจน์แรกนะคะที่เหลือก็จะเหลือเป็น 2 กำลัง 2 ส่วนพจน์หลังนะคะ ก็จะเหลือเป็นลบ 1 นั่นเองค่ะ จาก 2 กำลัง 2 มีค่าเป็น 4 4 ไปลบ 1 ก็เลยมีค่าเป็น 3 ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 2 กำลัง 3n ในวงเล็บ 3 นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ 2 กำลัง 3n บวก 2 ลบ 2 กำลัง 5n บวก 2 นะคะ ถ้าดูคร่าวๆนะคะเด็กๆ เราจะมองเห็นได้ว่าตัวร่วมของมันเนี่ยน่าจะเป็น 2 กำลัง 3n บวก 2 นั่นเองนะคะ ฉะนั้นพจน์แรกนะคะ เราก็จะไม่สนใจมันก็จะเก็บไว้เหมือนเดิม นั่นก็คือ 2 กำลัง 3n บวก 2 แต่ว่าเราจะไปเปลี่ยนในพจน์ที่ 2 นะคะ จาก 5n เราไปแตกออกมาเป็น 3n บวก 2n นะคะ ฉะนั้นตัวที่ 2 พจน์ที่ 2 ก็เลยได้เป็นลบ 2 กำลัง 3n บวก 2n บวก 2 นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีตัวร่วมที่เหมือนกันนั่นก็คือ 2 กำลัง 3n บวก 2 นะคะ เราก็จะทำการดึงตัวร่วมออกมานะคะ จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 3n บวก 2 ดึงมาจากก้อนแรก ก็จะเหลือเป็น 1 นั่นเองค่ะ ส่วนก้อนที่ 2 ก็จะเหลือเป็นลบ 2 กำลัง 2n นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 2 กำลัง 3n บวก 2 ในวงเล็บ 1 ลบ 2 กำลัง 2n นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างของการใช้สมบัติอื่น ๆ ของเลขยกกำลังนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดึงตัวร่วมนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นการหาโจทย์เลขยกกำลังที่ใช้สมบัติอื่น ๆนะคะ มาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวเราไปลองทำกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ